โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ดีนะครับในงบหลักสิบนะผมวันนี้พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะทางด้านบนจะเป็น user ครับตอนที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะผมอันที่สามจะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็นะผมสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะเดี๋ยวใส่โค้ดไปพร้อมกันเลยนะทุกคนสมัครสมาชิกครับผมนี่ฮะเรียบร้อยครับผมก็เข้ามาในหน้าเว็บนะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะทุกคนเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองเลยทันทีนะทุกคนก็เติมสามร้อยก็ได้หกร้อยเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับผมก็นี่ครับผมก็จะมี ไอ ดี เนี่ยตามนี้เลยนะทุกคน ไอ ดีของค่า ไอ ดีหมวก F นะครับ ไอ ดีโคตรรวยนะครับผม ไอ ดีปืนอัพนะครับ ไอ ดีหมัดเทพหัวขาวนะครับผมก็มีหลาย ไอ ดีเลยนะครับผมให้เราได้เรียกมากมายนะทุกคนก็มาทุกคนก็สำหรับวิธีการ เติมเงินแบบนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมสองขวัญไม่เป็นก็สามารถไปดูใน YouTube ได้นะทุกคนมันมีวิธีการสอนนะครับเติมสองขวัญนะทุกคนตามนั้นนะครับ โอเคก็นะผมเอาลิงก์จากสองขวัญมาใส่นะผมจะใส่ตรงนี้แล้วก็กดตรวจสอบครับผมมันก็จะขึ้นเลยนะครับว่าเติมมาเท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับวิธีการเติมโค้ดครับผมก็วิธีเติมโค้ดด้านบนเนี่ยครับผม แล้วก็เนี่ยครับผมมาใส่โค้ดพร้อมกันเลยครับทุกคน นี่ฮะ ดี ไอ ดี ขีดนะครับผมสี่ เอ้ยไม่ใช่สี่ห้าสี่หกหกสองนะทุกคนเนี่ย ดี ไอ ดี ขีดห้าสี่หกสองครับกดตรวจสอบครับ โอเคพี่ได้มาสิบนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ต้องเติมเพิ่มนะทุกคนเพราะว่าพี่ได้มาแค่สิบเองนะผมหรือสำหรับใครที่แบบว่า ไม่อยากเติมนะผมไม่อยากเติมเพิ่มก็รอพี่มาแจกโค้ดเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่ก็เติมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคน โอเควันนี้ครับผมก็พี่เติมมาเรียบร้อยครับผมก็ตะกี้ได้พี่เติมมาเก้าสิบนะคนก็เป็นหนึ่งร้อยพอดีนะครับทุกคนมาครับทุกคนนะมาดูนะครับผมว่าเราจะอะไรดีครับวันนี้ก็จะมีหัวค้างคาวนะครับผมไอยูเอฟไอยูพ่อรวยนะครับ ก็หมัดเทพนะครับผมหัวขาวนะครับผมปืน up level นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่จะมาดูเป็นไอ้นี่ละกันนะทุกคนไอดีสายแข่งนะทุกคนก็เราไปดูกันครับทุกคน จัดนะ นี่ฮะ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมพี่ก็ได้ดีมาที่เรียบร้อยทุกคนก็เป็นไอดีสายนักแข่งนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรานะครับผม ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนเป็นไอดีเป็นไอดีเจียมเฟสนะทุกคนโอเค ไปไปดูในเกมครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็นี่ครับผมจะเป็นหัวเป็ดนะครับผมแล้วก็ หมัดไฟนะครับผมแล้วก็จะเป็นเสื้อนักแข่งนะครับทุกคนนะแล้วก็เนี่ยผมก็จะมี ปืนอัพเลเวลเจ็ดด้วยมั้งนี่ฮะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดด้วยนะผมเป็น ยู เอ็ม พี นะทุกคน นี่ฮะเย้ ยังตึง นี่ฮะ ก็สำหรับคนน้องคนไหนนะที่อยากได้ไอดีแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมก็ลองมาสุ่มดูนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน โคตรตึงโคตรตึงเป็นกันแล้วกันนะ